สวัสดีครับ channel โอป้าพ่อลูกอ่อนนะครับ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ มกราคม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพราะตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดแล้วนะครับ ก็ เอ่อพาครอบครัวแล้วก็พี่ๆนะครับที่สถาบันมิลักษ์นะครับ มาสักการะนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่ คำชะโนดนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ ถ้ำนาคานะครับ บึงกาฬต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางไปอีก สอง ชั่วโมงนะครับตัดเป็นคลิปสั้นนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์กด sub ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็สบายๆวันเสาร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไป จับบัตรคิวก่อนนะครับ นี่ยินดีต้อนรับสู่คำชะโนดนี่ครับ ไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในกัน ได้บัตรคิวแล้วครับ มารับบัตรคิวตรงทางเข้าก่อนนะครับ เลยมีพี่เจ้าหน้าที่ครับ คอยบริการอยู่ ถิงถิง <laughs> อันนี้ก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมี ของที่ระลึกนะครับจำหน่ายวัตถุมงคลเสื้อผ้า นะฮะ เดี๋ยวจะลงเป็น เป็นคลิปนะ อันนี้เอาคำชะโนดก่อน เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะครับ จุดวางรองเท้า เดี๋ยวหา location จอดรองเท้าก่อน เข้ามาในมาในส่วนโซนข้างในนี่เขาจะให้ถอดรองเท้า นะฮะ สบายเลยคุณแม่ช่วยอุ้มลูก สภาพแบบตื่นตื่นนอนอะ <laughs> ตื่นนอน อันนี้จะจะเป็น ใบสีนะครับ เสริมต่างๆเขาจะมีบอกไว้เลยนะครับบูราคาบูชานี้ อันนี้เข้าวัดนะ อันนี้ทำบุญเข้าวัดนะครับ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งนะครับ เห็นไหมมีเสริมดวง เปิดทรัพย์นะครับสองร้อยห้าสิบนี่ค่าบูชา ผมบูชามาแล้ว ผมเอานี้ นี่ธุรกิจค้าขายได้ผลกำไร สวย แต่ด้านในด้านในเขาบอกมีพราหมณ์มีพราหมณ์ทำพิธีให้ด้วยครับ ไปไป เดี๋ยวพาไปด้านในกัน ก็ต้องมีบัตรคิวนะครับ จากด้านหน้าด้วยเพื่อยื่นให้เจ้าหน้าที่หย่อนใส่กล่องนะครับ อันนี้ก็ที่เลือกมาการขายนะครับ แล้วก็ธุรกิจก้าวหน้านะครับผนวกกับเดี๋ยวจะเปิดคลินิกก็ต้องเสริมกันหน่อยนิดนึงสายมูอยู่ด้านใน อันนี้ทางทางเข้าแทนไปทางเข้า นี่ โอเคไป ขับ ออกจากกรุงเทพไว้นะตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่ม ห้าทุ่มนะครับก็พอดีขับมาถึงนี่ก็ประมาณสิบโมงพอดีก็เลยเอ้ยทันนี่นาก็เลยแวบมานี่ก่อนไปถ้ำนาคา ก็อัดคลิปให้ทุกท่านชมกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะด้านใน สวยมาก นี่ ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งครับมีทางเดินโถง ยาว
อ่าครับขอเชิญชวนครับเด้อ อ่าครับ
เก้าเสียน
ไปครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา อ่าครับขยับมายืนตามจุดนะครับเด้อ อ่าครับยืนตามจุดยืนเป็นจุดเป็นที่ครับจะแนะนำเด้อจุดนี้เป็นจุดขอนะครับเด้อ
เดี๋ยว หลังจากกราบสักการะเสร็จแล้วก็จะมีต้นมะเดื่อยักษ์ อยู่ด้านในนะเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับก็เขาเป็นเขาเรียกว่าห้องพระคลังของ พ่อปู่แม่ย่านะครับ อยู่ด้านใน
ก็ไม่เป็นไรบางคน
จริงๆเขาให้เอาเข้ามาข้างใน นี่ต้นมะเดื่อยักษ์ โอ้ย อย่างใหญ่ มีการตั้งเหรียญสิบกันด้วยครับ นี่ด้านหลัง เต็มเลย พี่แพร พี่แพร เขาตั้งกันทำไมอ่ะ ฝึกสมาธิ
ไม่พี่ก็ไม่รู้เหมือน
เขาไปถามไหม อ๋อ มีน้ำมนต์ด้วยครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำมนต์ พอแล้วนี่มีกระบวยให้ตัก
อ๋อ พี่รู้แล้วนั่นไงป้ายคือคำตอบบ่อสมาธิตั้ง
อ๋อตรงนู้นตั้งปัจจัยอ๋อเขาก็ไปเป็นที่มาที่เขาตั้งปัจจัยกัน นี่นั่งตั้งกัน อืม สาธุครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำน้ำบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรียบร้อยแล้ว เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราออกกันแล้วครับแล้วก็สถานีต่อไปนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย ไปที่บึงกาฬนะครับถ้ำนาคานะครับเดี๋ยวไปทำบุญก่อนเนาะแล้วเจอกัน